สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza ครับในเกม Overwatch สองหนึ่งแล้วครับ นี่เลย มาขายแล้วครับผมเมอร์ซี่หงลึกลับ หรือว่า skin ของประเทศไทยหนึ่ง skin นั่นเองครับก่อนที่จะลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ ใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ
มาทายกันดูครับวันนี้หัวร้อนนี่ว่านะครับนี่ร้านค้า ชุดเมอร์ซี่กินนารีนะครับ สองพันหนึ่งร้อย ก็ ตีเป็นเงินประมาณเจ็ดร้อยบาทอืมตีไป ว้า สวยจัดว่ะ โอ้ยมีไอคอนด้วย โอ้โหไทยแลนด์มากๆเฮ้ยผมว่ารอบนี้ไม่ไม่แพงนะ ราคาประมาณนี้แหละ ไม่อย่าง Call of Duty ผมเล่นก็ราคาประมาณนี้แหละครับ อีจ๋าใส่เลย ใส่เลยไม่ว่า หัวร้อนไม่ให้ทายมา หุยอันนี้สวยอันนี้สวย อาวุธล่ะอาวุธล่ะอ๋ออาวุธเราใส่ skin อยู่เดี๋ยวไปถอด skin อาวุธก่อนโอ้โห พอถอด skin แล้วโคตรสวย โอ้สวยจัด ดูดิ โอ้ยังสวยนะ ปืนล่ะ ว้าว แดงทองโอ้โห ไปลุยในเกมดีกว่าว่าจะหัวร้อนไหมครับ <laughs> มาผมเข้าเกมมาแล้วครับกับเมอร์ซี่โอ้โห skin สวยมาก นี่ยังกับแบบยังกับแบบแบบใส่ skin สีทองเลย <laughs> skin ชุดทองฮะโอ้โหทองมาทั้งตัวเลยนะ สวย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 ไปครับโหมีเรืองแสงด้วยนะ ว้า อ๋อ skin เรืองแสงเลยนะทุกคนแต่ต้องอยู่ที่มืดนะอืม โอ้แต่ความเป็นทองนี่คือแบบ อารมณ์เหมือนซื้อปืนทองเลยครับแม่สวยสวยสวยมา มีฟาลา ขอคมคมนะครับเออ มีมีวีโดว่ะ ฮึบอืม ยิงเพื่อนยิงมันสวยมากนี่แหละต้องอย่างนี้ โอ้โดนดึงโดนดึงลองโดนดึง เออ ฝากด้วยเพื่อนเพื่อนเล่นนานาเพื่อนนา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 ฮิวสบายแล้วเรา pocket สบาย โอเคสบาย มันมันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ยโดนฮันโซยิงเมื่อกี้ อึ๊บมา พยายามฮิวนะฮะพยายาม <laughs> บอกตัวเองอะ เออ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ เออ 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 โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห โอ้โห แทงเราวัดกับแทงอะดิแทงเรามันไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปตบฮันทรงฮันโซอะไรอย่างเงี้ย มาเพื่อน ผมมาเร็วอะ ฮึบ ฮึบอ่า damage รัวๆ ปับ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 โดนดึงโดนดึง เออ เอา เอา บ้าเอ้ยเอาแล้วไม่เข้าเหรอ เมนก่อน โอ้โหมันในนี่ผม โอ้โดนทุกอย่างให้เธอแล้ว เออ อยู่ทุกคน ฮิวโอลี่แล้วเนี่ย Rocket Barrage สวยมาก แต่ Rocket Barrage ไม่สวยเท่าไหร่ ไปเลยเพื่อนลุยเพิ่ม damage เอาคมคมขอคมคมเออนั่นแหละได้อยู่ โอ้เกือบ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  มาสู้มัน สู้มันแทงเหรอฮะแทงเหรอ ลุกขึ้นมาอนา สวยอยู่ โอ้โดนโดนไล่ยิงโดนยิงโอ้หลบได้เกือบตาย เกือบแล้วเกือบแล้ว มาดิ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  ขอมคมขอมคม ขอ อืม โอเค มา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  มาโดนเล่นแล้วกดปุ่มเยอะมากเลยครับ <laughs> control บ้าง เอ้า อ๋อล่วง ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ เมย์จะมาเมย์จะมา เย้ย ว่าแล้ว คอไวเซอร์เลยกลัวมาฆ่าไม่ได้ฮะ แล้วโดดมา วัด จะเวสแลนด์ได้ตัวเดียวด้วยไม่คุ้มเลยแรมเพจ ทำไมเทคนิคไวเซอร์แบบนั้น <laughs> เย็นจีมาแทนแล้วบอกว่า ปืนมันทำไม่ได้ดาบแล้วกันฮะ เมย์เราจะมาแล้วเอา เย้ยถอยก่อน เออ ผมลอยเลยครับผมนี่ลอยรอ ลอยรอลอยคอ เอออยู่อยู่เพื่อน อะไรฮะอะไรอะไรโทษทีโทษทีโทษที เออนั่นแหละ อีกนาทีหนึ่ง เย่ วิโดเย้ย นี่เลย วิโดพยายามจะฆ่าเรา โอ้โห ตายอย่างนี้ตายตาย โอ้ยโอ้ยโดนโดนทุกอย่างให้เธอแล้ว โนคันไฮ ฆ่าด้วยบาสเตอร์สองคิว ได้อยู่ได้อยู่ น่าต้องยอมพอยนี้ จะพูดเราไปว่ะ เออมาเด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  โอ้จะตาย จะตายอู้เลือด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  โดน แมงมุมขยุ่มหัวใจ เออ ปล่อยกันแบบทุกอย่างมาก ไปฮะ เออดูมฟิตโอเคโอเค ดูฟิตมาต่อยฮันโซฮันโซได้ รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนอ่า ไปเลยเพื่อน นั่นแหละ โอ้โหสวยมากปัด เพื่อน อืมอ้าว อ่า ไม่ไม่ทันได้มองว่าเพื่อนอยู่ข้างหลังหมดแล้ว เพื่อนเราไปแฟงหมดแล้วเมื่อกี้ ไปเลยเพื่อน โอ้โห อาวุธใครวะน่ะดาก้อนมีคำมีสับมา ดาบไม่คม เอ้ยไม่ใช่ปืนไม่คมดาบนี่สิคมจริง อ่ะสวยอยู่สวยอยู่สองตัวก็โอเคอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ เออต่อยมัน ยิงกันเพื่อนนั่นแหละ เอา เอาทำไมเพื่อนเราไปยืนรับอะไรขนาดนั้น เรียกว่าใจได้จัด โอ้โหตายเลยผม เออ อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนนะ สวยมากสวยมากสวยมากอนานานา ยิงสักนัดยิงสักหน่อยยิงสักหน่อย โอ้โห คมซะด้วย ซอมบ้ามา อี เอ็ม พี มาละ โอ้ อยู่แต่ว่าแต่คุณเรา ไฟหน้า อี เอ็ม พี แน่นอน อะไรเพื่อน อันนี้ไม่ is ready โอ้อออกยังไงอ่ะ อี เอ็ม พี ได้นะเนี่ยถ้า สวยอยู่ แต่เลือดไม่มี มีคนหลับหนึ่งคน ผมกำลังมาแรมเพจอีกหนึ่ง ไม่น่าไหว โดนยิงโดนยิงกดออกไม่ได้ เอา โอเค เบอร์เราก็ใจจัด เออ เอาแล้วไปน้องคนเดียว เอา เออ โอ้โห เออ โอ้ถอยก่อนครับ จังแรดว่ะ เอา อยู่สู้ได้อยู่ ฮะ เออ เออนั่นแหละเพื่อน เออนั่นแหละไปลุย เออนั่นแหละ เออ หิวก่อนหิวทุกคน ในเมทมาละ เอาสวยอยู่ เย้ยเลือดเกือบ โอเค พยายามโฟกัสฮะ <laughs> ได้ป่ะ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  แรมเพจมานี่หมดทีมแล้วเนี้ย โดนเนเวอร์ไดมา เออ โอ้อยู่กับดาวคุโรอีก สวยมาก ก็อยู่ไม้ซ้ายเข้าห้องไม่ทัน โอ้เมลสไตล์ลงมาเลยเหรอ ไม่น่าถึง ไปเพื่อน เฮ้ยโซเจอร์ข้างหลังเพื่อน อืมฟาดสักที อืม อืมชุบได้พอดี ไปไปไป ดากอนมีคำมีไปแล้วสับพาร์ทอินทูเดอะไอริส อ้าว โอเค มาครับริบไทย ขอคมคม สวยจัดการแทงได้ถือว่าโอเคแล้วจริง ไม่มีใครเข้าชนะ very good <laughs> เออเอาปืนยิงกระบาลไปทีนึงเมื่อกี้ อยู่แปดพัน เราเอพันสามก็โอเคสวยจัด ฮันโซนี่ยิงคมๆทุกเกมนะทุกรอบเลยนะ ทุกทุกไฟอ่ะต้องเรียกมาทุกไฟ โชะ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  ปีขึ้นมา หนึ่งนัด นี่อย่างนี้โดนแล้วล่ะโหยืนนิ่งขนาดนี้ เออ มาครับผมลุยกันต่อกับเมอร์ซี่โห skin พอแบบดูเป็นแสงนี่สวยมากครับมา มีอะไรนะกินนารี มีหนุมานมีพี่บัวแล้วต่อไปเป็น skin อะไรดีครับของประเทศไทย เออ เป็นแบบอันนี้ไหม จงกระเบนไหม น่าสนใจนะ ถ้าสงกรานต์มีน่าจะเท่อยู่นะถ้าสงกรานต์อะไรเงี้ย เอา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 แล้วพี่ตายนะพี่เอาได้อยู่ โอเคครับ อืมมีคนโดนแฮ็ก ยิงไปครับยิงไป เออยิงไปฮะ ไล่ล่าไปไล่ล่าไปเพิ่ม damage เพิ่ม damage โอเค ยิงไปก่อนมีจังนะครับ เพื่อเราสวยอยู่ ไปฮะรับ damage ไว้ ยิงหน่อยยิงหน่อย เออแล้วผมก็ปลุกมันด้วยสุดยอด ไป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 เพื่อนถ้าอยากสู้ ได้อยู่ อืม หิวเรื่อยๆหิวเรื่อยๆ เย้ย ยิงให้ก่อนครับ สวยมากเออเนี่ยมาหาให้ฮิวอย่างเงี้ยค่อยหน้าฮิวหน่อย ชุบมาไม่ได้บ้าเลย กระเด็นพอดี อยู่ทันอยู่อยู่เทเซอร์เราโหดอยู่นะเทเซอร์เราโหดอยู่นะ เทเซอร์เราโหดนะแต่คนคิวเป็นเซอร์เจนเซอร์เจนฟรีมากครับ ไม่น่าสนใจนางเลยอ่ะนางก็ยิงสบายเดี๋ยวอย่างเงี้ย เพิ่ม damage ใส่มัน สวยมาก มาแล้วเออ เกม mate เรามาโอ้นี่เราแบบสู้ไม่ใช่ teammate เลยนะ อ๋อทีมดีทีมดี
Nano Sojourn.
นาโนโซเจน เออมีพูดด้วย ฮะ ซาเลียโตะ ไปเลยไม่มีไม่มีไม่มี นาโนไม่ได้ แต่พวกเรากดหมดเลยฮะมา สู้ได้สู้ได้สู้ได้ เริ่มไม่ได้ละต้อง ultimate ละ รอดป่าวะ ไม่เดี๋ยวถ้าชนะไฟนี้ก็ชนะได้ไม่เป็นไรฮะชิล ฆ่ามันเพื่อนนัดเดียว เออนัดสุดท้ายฮะ ทีมคิวสวยครับ ปล่อยกันแบบหมดทุก ultimate แต่ก็ชนะนะ งอดูดีจัด มาแล้วผมลุยกันต่อครับมีคนสวัสดีครับคุณก้องเนี่ยสวัสดีครับ ขอโหดขอโหดเอาแบบผมมีแค่หน้าที่ยืนฮิวพอ อ่า ไปเพื่อน อ่ะยังไงดี มาขวามาขวาเพียบเลย มาขวาเพียบเลยมาขวาเพียบเลย ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ มันมาอ้อมขวาเหรอ อ่ะ โอ้แคสซิดี้ บู damage ด้วยเมื่อกี้ฮะ ยิงสองโชะนอนเลย โอ้ย ผมกำลังไปเพื่อน ผมไปได้ไวแค่นี้ เฮ้ยมีคนมารับมีคนมารับเอากดผิดอันอีก ฮิวอยู่เพื่อน เอา โหไม่ได้ อะไรวะเพื่อนมันจะตายแล้ว เมื่อคุณหิวคิวนะครับ แบบนี้เลยโอ้โหมันนัดเดียวอ่ะสิบสองอ่ะ โคตรเศร้า โอเค เออ เอามีคนติดมีคนติดมีคนติด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วสองไปแล้วสอง ไม่น่ายากไม่น่ายาก โอเค เราถึงเราถึงตาเราไปดันหน้าบ้านมาแล้วครับ มาสเบดี้สวมหมด ready อยู่ได้เพื่อนอันนี้เรามี ไปเพื่อน ยิงไหมครับยิงไหมครับนั่นแหละฮะ โอ้ยมีคนอ้อมมีคนอ้อม ผมต้องโถมอัลติเมทหรือเปล่า โถมเราไม่รู้แต่มันอยู่ซ้ายครับเยอะ ว่าจะอ้อมไม่เอามันซะหน่อย เออเขาก็รอเอาผมเหมือนกันนะ Annihilation ด้วยว่ะ สู้ได้เหรอ น่าจะตามมาไม่ทัน อู้ได้ด้วยว่ะ อู้ได้ว่ะ อู้สองคนนั่นน่ะอู้เก็บหมดเลยป่ะน่ะ เออ เก็บหมดว่ะ ทีมคิวน่ะ สวยมาก ทีมเราดีทีมเราดี ขอจะเกมกัน หมดเลย ไปแล้วเพื่อนผมมี ultimate นี่ ultimate เดียวนั่นแหละ ผมเมื่อไหร่ก็ปล่อยมานั่นแหละฮะ ฝั่งนู้นเหลือสี่คนแล้วอะ ไปเลยเพื่อน boost damage เออ แรงแล้วแรงอีกผมบอกเลย เออไม่ถึงแล้วดาบหมด เออ หน้าบ้าน โอ้โหบอกเลยว่า เอาอะไรไปแพ้ครับจริง ครับผม ยิงไหมครับยิงไหมอ่าได้หนึ่งได้หนึ่งเพื่อนตาย ไปชุบผมก็ตายเหมือนกันน่าจะมาไม่ทันแล้วผมว่านะ ออกจากเกมไปแล้ว หนีก่อนหนีก่อน มา เรียบร้อยครับโอ้โหเรียกได้ว่า ทีมดีทีมดี เดือดจาดเดือดจาดนะครับผม แต่เมอร์ซี่สวยนะครับ very good โอ้นั่นเป็นช็อต ultimate ที่เก็บคนเดียวป่ะที่เหลือคนเดียวโอ้ไม่นะ เป็นช็อตที่ปล่อยใน point เลยครับ เออเออเออนี่ผม ultimate มา สวยงามครับผม very good ก็มานี้แล้วกันครับสำหรับเมอร์ซี่กินนารีครับเรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านสนุกสนานกันไปนะครับ เป็นตัวที่เป็นหนึ่ง skin ที่สวยมากนะครับ ใครที่อยากจัดต้องจัดแล้วนะครับโอเควันนี้มานี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมยินดีได้เจอกันครับสวัสดีครับ